สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่มา รับชม คลิปนี้นะครับ กับช่อง YouTube ของผมนะครับ กับช่องหากินแบบอีสานบ้านนอกนะครับ พี่น้อง ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆเด้อครับเด้อพี่น้องก็ฝาก กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ผมในเด้อครับเพื่อจะได้มึงคลิปใหม่ของผมนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ พี่น้อง กับช่องกับช่องหากินแบบอีสานบ้านนอกนะครับ พี่น้องฝากในเด้อฝากเป็นกำลังใจเด้อครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาหาอยู่หากินที่เก่าเนาะพี่น้อง กะที่บ่ได้ถ่ายคลิปบางนึงนี่ เป็นอาทิตย์เลยนะครับก็ พอดี ซอยงานศพนายาย สายงานไอ้ซอยงานศพยายในบ้านเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป ให้พี่น้องได้มึงเลยครับ เจ็ดมือเต็มเลยครับ ก็มื้อนี้สิพามา หาอยู่หากินที่เก่าครับว่าสิพามาใส่เบ็ดเนาะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปมึงไม้ว่าไม้เป็นแบบใดแล้วก็เบ็ดเป็นแบบใดนะครับพี่น้องไปมึงครับไปครับ มาครับพี่น้องนี่เนาะครับเบ็ดเบ็ดเอามาทั้งหมดสี่สิบหลังนะครับ ก็อันนี้เบ็ดโค้ง เบ็ดโค้งยี่สิบเนาะพี่น้องที่ผม อันนี้ผมบ่ได้เฮ็ดเองนะครับอันนี้ผมสั่งเขามานะครับ สั่งมาแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็ อันละ สองบาทห้าสิบเนาะครับมันตกไป สองอัน ห้าบาทเนาะพี่น้องกอันละสองบาทห้าสิบ แต่ตัวนี้ผมเฮ็ดเองครับนี่เฮ็ดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ ว่าสิไว้ใส่ในทุ่งนานะครับ แล้วก็ เหยื่อเป็นเหยื่อเขียดนะครับอันนี้ก็ยี่สิบหลังนะครับพี่น้องนี่เบ็ดตัวนี้ เหยื่อก็เป็นเหยื่อเขียดนี่ครับผมเปิดให้มึงบ่ได้นะครับเดี๋ยว อย่ามันโดดออก เดี๋ยวสิผมมีแนวใส่ครับ นี่ครับไม้ก็เป็นคลองแบบนี้ครับ คลองบ่ใหญ่นะครับ หักยาวไปพูด ยาวไปทางพุ่นครับ นี่ครับคลองทำเลสวยได้ครับ แต่มันสิตีเขียดเฮาบ่เท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ไปครับเดี๋ยวผมไปใส่ให้มึงครับว่าวิธีการเกี่ยวเหยื่อเขาเกี่ยวแบบใดเนาะครับไปครับ มาครับพี่น้องนี่เนาะครับวิธีการเกี่ยวเหยื่อครับ สูตรผมก็เกี่ยวขาแบบนี้เนาะครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ เกี่ยวขา บ่ตายนะครับเกี่ยวแบบนี้ นี่ครับไปลองใส่มึงนะครับสูตรนี้สูตรเกี่ยวขาไปครับเดี๋ยวผมไปใส่มึง ไม้กับเป็นคลองแบบนี้พี่น้องปลาขึ้นหลายๆนะครับ นี่ครับเสียบเสียบลงให้มันลอยอยู่ผิวน้ำพี่น้อง นะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับขามันก็สิตีน้ำแป๊บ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 แบบนี้ปลาเห็นมากะสิมาสวบเลยพี่น้อง นี่ครับแล้วล่ะ ไปครับเดี๋ยวไปเมืองหลังที่สองกันต่อ ฟังผลเนาะพี่น้องไปครับ มาครับพี่น้องเกี่ยวเกี่ยวแบบเก่าเนาะครับ นี่ครับเกี่ยว เกี่ยวขามันคือเก่าเนาะพี่น้องมาครับเดี๋ยวผมใส่มึงครับ เสียบกันให้มันอยู่เหนือผิวน้ำเนาะพี่น้อง เสียบมันอยู่เหนือผิวน้ำแบบนี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวเวลานั้นมันก็สิ ดินนี่มันครับพี่น้อง นะครับตีน้ำปั๊บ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 แบบนี้ครับ ป้ามาเห็นก็สวบมับแล้วครับนี่ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อน เดี๋ยวมื้อแลงเขาคอย มาสักสองทุ่มเขาคอยมาลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง ว่ามันสิถือ ประตูบ่มันสิตีเขียดทางบนเนาะพี่น้องกับเบ็ดสี่สิบหลัง เดี๋ยวมื้อแลงเขาคอยมาลุ้นนำกันเนาะครับไปครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามค่ำๆเนาะครับ กสิพามายามเบ็ดคือเก่าเนาะพี่น้อง หลังแรกก็เหยื่อย่างคือเก่าครับพี่น้องตอนนี้ก็เวลาประมาณสองทุ่มแล้วเนาะครับ คือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เหยื่อกันย่างคือเก่าไปครับเข้าไปลุ้นหลังต่อไปกันต่อครับ ไปครับพี่น้องไปครับ มาครับพี่น้องย่ามายี่สิบหลังกันเนาะครับ เหยื่อย่างคือเก่าครับนี่ สิคือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ย่ามายี่สิบหลัง <laughs> ไปครับไปลุ้นกันต่อครับ มันตกถึกซะหลังกันเนาะพี่น้อง กันบ่คือกัน สิมึงบืนเสาปุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับเดี๋ยวประมาณ ยี่สิบหลังนะครับยี่สิบกว่าหลังนี่เลยครับไปมึงครับไปครับ มาครับผมพี่น้องมามึงครับ นี่ครับบักใหญ่เล่นละครับ ฟังคุณบ่ถือกันเนาะพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ครับนะ เอาแล้วเหยื่อเขียดได้ก้าอีกแล้วครับเห็นบ่ครับนะ สิเนี่ยบ่เห็นเนี่ยเด้อครับ มันมืด สิตกน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย มาครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้มึงเนาะครับขอไปมึงตึงๆครับ อู้ บักใหญ่เลยครับ นี่ จังเลยพี่น้อง ขึ้นยากลงยากกันนะครับนี่ อู้ใส่สวยครับ นี่ครับได้ก้านอยู่ครับเหยื่อเขียดเอาอีกแล้ว ว่าแต่สิพาวตัวพี่น้อง นี่ครับอู้ ซ้ำแขนพี่น้อง ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวคอยมาสรุปยอดกันตอนถ่ายครับไปครับ มาครับพี่น้องหลังสุดท้ายเนาะครับเหยื่อยังคือเก่าครับนะ ก็ถือว่าบ่ฟ้าวเนาะครับมื้อนี้ มาครับมามึงมาสรุปยอดกันครับ นี่ครับผม ได้ปลาคอตัวหนึ่งครับ ใส่สวยเลยครับนี่ รุ่นต้มพอดีพี่น้องต้มสมนะครับนี่รุ่นนี้ใส่หมดแดง ก็สรุปว่าคืนนี้เท่าใดตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง เหยื่อเขียดเนาะครับก็ถือว่าบ่ฟ้าว ก็เดี๋ยวมื้อเช้าเรามาลุ้นกันไหมเนาะครับ ก็คืนนี้ได้ตัวหนึ่งถือว่าบ่ฟ้าวดอกครับพี่น้อง ใส่สวยอยู่ครับ ไปครับเดี๋ยวมื้อเช้าเรามาลุ้นนำกันไหมเนาะครับ ไปครับ มาครับพี่น้องก่อนสิกลับบ้านเนาะครับ นี่ครับผมส่องเขียดวันหนึ่งนี่ อู้พี่น้องเอ้ยนี่มึงครับ เขียดหลายดีครับแถวนี้ เขียดหมูได้ครับนี่ นี่ครับ สามโลได้ครับพี่น้อง เขียดมีตัวงามเลยครับนี่ ไปครับเดี๋ยวมื้อเช้าเราค่อยมาลุ้นเบ็ดนำกันนะครับก็คืนนี้สรุปว่าได้ปลาคอตัวหนึ่ง กันนี้ครับก่อนกลับผมก็ส่องเขียดไปนำ พอได้กินอยู่ครับนี่ สามโลพุ่นเลยครับนี่ ไปครับเดี๋ยวมื้อเช้าเราค่อยมาลุ้นเบ็ดนำกันว่ามันสิถึกบ่เนาะครับ ก็ตัวนี้ก็ไปแบ่งใส่ไว้ใส่เบ็ดนำ ไว้กินนำเนาะครับพี่น้องเขียดนี่ ไปครับเดี๋ยวมื้อเช้าค่อยมาลุ้นนำกัน ว่า เบ็ดมันสิได้พอโตบ่เนาะครับ ที่เราใส่ไว้สี่สิบลังเหยื่อเขียดเนาะพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวมื้อเช้าค่อยมาลุ้นนำกันเนาะครับไปครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยามเช้าๆเนาะครับ มื้อนี้ผมก็สิพามายามเบ็ดที่เราใส่ไว้ สี่สิบหลังเมื่อวานเนาะพี่น้อง ก็เมื่อคืนก็ได้ไป ปลาคอใส่สวยอยู่ตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ รุ่นส่ำแขนพุ่นแหละพี่น้องเมื่อคืน แล้วผมก็ ส่องเขียดไปนำพอได้กินนะครับ เมื่อคืนได้หลายเติบอยู่ สองสามโลพุ่นแหละพี่น้อง ครับมาครับ เดี๋ยวผมพาไปลุ้นเบ็ด ที่เราใส่ไว้เนาะครับว่า มันสิคือบ่เช้านี้ ไปเบิ่งครับ ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับ ไปครับ พี่น้องเอ้ยบ่คือซ้ำครับหลังแรกเหยื่อหมดครับ หลังแรกเหยื่อหมดหลังที่สองก็เหยื่อหมดพี่น้องพุ่นครับ พุ่นครับเหยื่อหมด ทั้งสองหลังเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับ ว่ามันสิคือบ่เช้านี้ไปครับ มาครับพี่น้องผมสิให้เบิ่งครับหลังนี้ สีจมๆเลยพี่น้อง มันหยบๆไปได้พี่น้องมาหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้มึงก่อนเนาะครับว่ามันเป็นปลาหยังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปไปเก็บก่อนนะครับลงไปดึงขึ้นมาให้มึงก่อนว่ามันสิเป็นปลาหยังเนาะพี่น้องไปมึงนำกันครับไปครับ มาครับพี่น้องวันหนึ่งผมบ่ได้ถ่ายมึงตอนดึงขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง มันสั้นครับ ผมบ่กล้าลงไปถ่ายยานโทรศัพท์มันตกลงน้ำเนาะครับนี่ รุ่นส่ำแขนเลยครับอู้บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ส่ำแขนผมเลยครับนี่ อู้ใหญ่อีหลีครับ ได้การแล้วเหยื่อเขียดเฮา ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเดี๋ยวสิมาสรุปยอดให้มึงตอนถ่ายนะครับพี่น้องไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันต่ออีกครับไปครับ
มาครับพี่น้องผมยามมาสิบกว่าหลังแล้วเนาะครับยามมาจากทางพุ่นเนาะพี่น้อง บ่ถึกเลยครับ ถึกตัวเดียวเนาะฝั่งพุ่น ฝั่งพูนที่ผมยามมาเนาะครับ ก็เหลือ ฝั่งทางพีเนาะพี่น้องปุ่นยาวไปพุ่นเลยครับปูนไปจนฮอดป่ายูคาพุ่นครับ บ่ถึกเลยฝั่งพีครับ ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเนาะครับแล้วไปลุ้นนำกันต่อครับ ตะเวนก็เริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง เริ่มเช้าแล้วไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันต่อครับไปครับ สิคือบ่เนาะพี่น้องฝั่งนี้ครับ ยามมาเกือบสุดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ทันเห็นปลาตีพอโตอยู่ครับ นี่ครับหลังนี้ก็เหยื่อยังคือเก่าครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับไปลุ้นนำกันต่อนะครับไปครับ มาครับพี่น้องบัดนี้เฮาขามายามทั้งพี่เนาะพี่น้อง เหยื่อยังคือเก่าครับหลังแรกครับ นี่ครับเฮาบัดนี้เฮาขามายามทั้งพี่ทั้งพี่ก็ประมาณ สิบกว่าหลังนี่แหละพี่น้อง ก็วังหนึงเฮายามทั้งพี่เนาะครับนี่ครับยามทั้งพี่บ่ถือเลยถือแต่พูนหลังแรกๆอยู่ทางพูนครับ ตะเวนก็เริ่มขึ้นเริ่มแจ้งแล้วพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้น นำกันต่อครับ ว่ามันสิคือบ่ ฟังพี่ไปครับ มาครับพี่น้องเบ็ดผมถอนไปพุ่นเลยเนาะครับเห็นบ่ครับ นั่นครับ นั่นครับเบ็ดได้ครับนั่น ที่ผมเสียไปหมองนี้ครับพี่น้อง ปลาสิอยู่บ่เนาะครับไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตดึงขึ้นมาก่อนเนาะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่ง ว่ามันสิอยู่บ่ครับไปครับ บ่อยู่ซ้ำครับพี่น้อง สงสัยหลุดแต่เมื่อคืนพุ่นแหละครับนี่ ไปครับเหลือบ่หลายหลังแล้วครับเหลือประมาณ ห้าหกหลังแล้วพี่น้องยาวไปนี่เนาะครับ ไปเริ่มกันต่อครับไปครับ มาครับพี่น้องเอาอีกแล้วพี่น้องถอนไปแล้วครับนั่น ถอนไปผมเสียไปหมองนี้นะครับถอนไปพุ่นอีกแล้ว สิอยู่อีกบ่เนาะพี่น้องเอ้ย หลังสุดท้ายแล้วครับ บ่อยู่อีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้เสียดายเด้ ไปครับหมดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยว ผมไปสรุปยอดให้เมืองอยู่รถซาเล้งเนาะครับพี่น้อง ไปครับ มาครับพี่น้องผมสรุปยอดให้เมืองเนาะครับได้ตัวหนึ่งครับบักใหญ่เลยครับเช้านี้ เมื่อคืนก็ได้ตัวหนึ่งเนาะครับพี่น้อง เบ็ดสี่สิบหลังเนาะครับกับเหยื่อเขียด ก็ได้ก้านอยู่ครับ ก็ นี่แหละครับบรรยากาศ อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ หาพอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเอ้ย ก็พอได้ต้มได้แกงอยู่ครับ ครับ เมื่อคืนสองโต เสาร์นี้อีก เอ้ยมันขึ้นตัวหนึ่งพี่น้องเสาร์นี้ตัวหนึ่งเป็นสองตัวนะครับ ก็ใส่บ่แม่นน้อยๆได้ครับสองตัวก็โลหนึ่งพุ่นเลยครับนี่ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะครับ จากคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมมันเด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจนำกับช่องหากินแบบอีสานบ้านนอกนะครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนอ้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ